พระพุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระพุทธเจ้า
การบูชาพระพุทธเจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่
ซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระธรรมเจ้า
การบูชาพระธรรมเจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่
ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระสงฆ์เจ้า
การบูชาพระสงฆ์เจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่
ซึ่งโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สิทธิชโย
สิทธิชโย
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
สิทธิสุโข
สิทธิสุโข
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จ
ขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จ
ซึ่งชัยชนะลาภสุขโต
ซึ่งชัยชนะลาภสุขโต
มีความสุขตลอดไปเถิด
มีความสุขตลอดไปเถิด
สาธุ อิมัง
อิมัง
สุปะพยัญชนะสัมปนัง
สุปะพยัญชนะสัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทธกังวลัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สาธุ สาธุ สาธุ